น้ำเดือดแล้วนึกอยากกินขนมจีนน้ำยาพี่น้องเบิ่งดูเฮ็ดกินผู้เดียว เจ้าเนื้อไก่แต่ว่าอันนี้เกลือนั้นใส่ในหม้อแล้วเด้อพี่น้อง จะเอาลงต้มก่อนค่ะนะคะ จะเอาลงต้มก่อน ทั้งเนื้อไก่ทั้งปีกไก่ปีกไก่ค่ะพี่น้อง อ่ะ เราจะต้มอย่างนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะน้ำเดือดแล้วใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ ให้ทุกอย่างเพิ่นสุกนะคะเราจะเอาบางอย่างขึ้นมา บางคนเพิ่นก็ถนัดตำเนาะคะแต่ว่าข่อยก็สิใส่แบบประเภทปั่นรวดเร็วเนาะ อันนี้ก็คือต้มให้เขาสุกก่อนเนาะค่ะเนาะก็มีเผ็ดตามชอบเด้อค่ะข่อยก็สิกินประมาณนี้เนาะแล้วก็ให้เพิ่นสุกทั้งกระชายหอมแดงกระเทียมเครื่องหอมมาแหละค่ะเครื่องสมุนไพรที่เฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะคะ ให้เพิ่นเดือดให้เพิ่นสุกฉันก็สิตักขึ้นมาส่วนหนึ่งไปปั่นแล้วก็สิมาเทเฮ็ดน้ำยาต่อเนาะพี่น้องเนาะดูสิว่าป๊าดสิแซ่บปานใดนะคะเนาะเป็นน้ำยาป่าเด้อค่ะเด้อน้ำยาป่านะคะทำเอาไก่นะคะเอาเนื้อไก่นะ เอาเนื้อไก่เฮ็ดสิบ่คนนะคะสิปล่อยเพิ่นเดือดก่อน เฮ็ดกินแบบแซ่บๆอเจาะแต่เฮ็ดไปเฮ็ดมามันบ่อเจาะให้ข่อยติพี่น้องข่อยก็สิกินหมดมื้อ เอ้ยของมักเนาะโดนๆได้กินเส้นนะ โดนๆได้กินเส้นว่าซั่นนานๆทีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นหยังข่อยบ่เฮ็ดกินทุกมื้อกินทุกมื้อก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าความอ้วนมันแล่นตำข่อยดีดีคันกินเส้นเนาะพี่น้องเนาะ ประเภทเส้นนี้ของชอบแต่รับประทานทุกวันไม่ได้นะคะ แต่ช่วงนี้คืออยากแล้วอยากจัดสุดๆนะคะก็เลย เฮ็ดกินกันนะ นี่แหละค่ะเดือดปุ๊บๆเดี๋ยวให้เพิ่นสุกเฮาค่อยมาตักขึ้นไปปั่นกันเนาะพี่น้องเนาะหอมมากเลยพี่น้องได้เวลาตักเครื่องบางส่วนขึ้นไปปั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไอ้ปีกบนนะเอาไว้เฮ็ดเป็นอันนี้เนาะ ก็จะเอาพริกเอานี่นะคะขึ้นไปปั่นเนาะ นี่ค่ะ ก็คือไอ้เอาไปเฮ็ดปั่นเป็นน้ำยาแต่หม้อนี่สิค้างไว้จังซี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตักก่อนเด้อโอเคค่ะนี่ตักขึ้นแล้วจะเอาไปปั่นนะคะ โอเคล่ะ นี่ค่ะปั่นมาแล้วเราจะเทลงเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาปั่นละเอียดเลยเป็นคนชอบไอ้ปั่นให้ละเอียด ไอ้ให้แบบละเอียดเลยเดี๋ยวเอาน้ำไอ้ ลงโอ้ว่าได้ว่าหน่อยๆบ่หน่อยเด้พี่น้องพู้นน่ะ ลองตักน้ำอันนี้แหละ ล้างเพราะว่ามันหลาย หลายค่ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดหน่อยๆหรอกจับอันนั้นใส่อันนี้ใส่มันก็หลายของเนาะ <laughs> กินอยู่หมดมื้อละข่อยมื้อนี้ เอ้ย นะคะหอมๆพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บเครื่องแล้วก็มาปรุงกันเนาะพี่น้องเก็บหยัง นี่แหละค่ะของในหัวในสวนใบมะกรูดนู่นนี่นั่นนะคะ หอมมากเลยพี่น้องจ๋า ปรุงเครื่องกันเด้อบัดนี้เด้อ อ่ะใบมะกรูดเราเก็บมาเมื่อกี้อ่ะลงไปก่อน ต้นหอมเอาใส่ที่หลัง หัวอันนี้ใส่ลงก่อนได้ เก็บสดๆหอมๆเลย ปรุงก็ไม่ได้ปรุงอะไรมากมายเด้อพี่น้อง ปรุงตามชอบเหมือนเดิมนะคะ น้ำยาป่าอ่ะ ชูว่าซั่น ชู แล้วก็ข้อยจิอันมักน้ำตาลนะพี่น้อง แต่ข้อยบ่ได้ใส่หลายดอกนะคะ น้ำตาล แต่ก็ไอจะใส่อันนี้ไม่เยอะเพราะว่าใส่เกลือในน้ำต้มแล้วเนาะพี่น้อง เราค่อยซิมนะคะ น้ำปลาสักหน่อยนะ น้ำปลาร้านี้นะคะ รสเด็ดน้ำยาป่าก็คือปลาร้านะคะ เขย่าเขย่าเพราะว่าทุกมื้อนี้ทันสมัยเนาะพี่น้อง ถ้ามีโตกรองก็แซ่บค่ะ แต่จะเอาแบบนี้อ่ะ 1 ทัพพี 2 ทัพพีพอก่อนพี่น้อง <laughs> พอก่อน เบรกก่อน เพราะว่าข้อยอาจจะกินบ่ค่อยเค็มนะคะ ถ้าเค็มมาก็ข้อยยากนะ มันแก้ยากเด้ คันเค็ม ข้อยก็สิเติมน้ำแค่นั้นแหล้วนะ อ่ะ เร่งแก๊ส ป๊าด หอมห่วยๆเลยพี่น้อง ป๊าด หอมอะ หอมห่วยๆเลยอะ หอมอีหลี ป๊าด เวอร์วังพี่น้องจ๋า โอ้ย หอมมากเลย ชิมรสชาติเนาะพี่น้องเนาะ อือหือ ดูดิ ปรุบปรุบปรุบเลยอะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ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  พอแล้ว เพราะว่าข้อยบ่กินเค็มนะคะ ผู้ใดมักเค็มมักหยังก็คือเฮาเติมไว้นี่ได้เนาะพี่น้อง ทีนี้นี่เลย โอ้ย ไปไปพี่น้อง บัดนี้สิได้ปิดแก๊สแล้วบัดนี้ หิวแล้ว หิวแล้ว ไปโซ้ยกันในถ้วยกันเลยเรา แล้วพี่น้อง ผักเราก็เตรียมตักแบบ สิเฮ็ดแบบกินแบบให้สะใจเนาะ สิว่าเฮ็ดเต็มสูตรแล้วบ่เด้อพี่น้อง อันนี้คือหิวเราก็ฟ้าวนะคะ นี่คือขนมจีนซื้อมากิโลหนึ่ง ถาดหนึ่งอะนะพี่น้อง ก็จะ นี่คือผักเราเตรียม แล้วนี่คือน้ำยานะคะ ดูละ อื้อหือ นะคะ เดี๋ยวจัดหน้าเราเลยว่าซั่น จัดใส่ถ้วยใส่จาน กินแบบนี่แหละ คันยามหิวพี่น้อง เอาจักจับดีซั่น โอ้ย ความหิวเนาะ จั่งซี้ล่ะความหิว เอ้า หมดบ่หมดก็เสยสามจับใหญ่ๆ ว่าคือเฮ็ดใส่แท้ ว่าสิว่าเนาะ <laughs> หิวพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เป็นตาแซ่บนำข้อยบ่พี่น้อง สุดฟินเวอร์ว่าซั่น เดี๋ยวน้ำยาสิเหี่ย ตักโหยหวดจวดจาดพี่น้องเอ๋ย อันนี้มันกระบวยน้อยว่าซั่น เอาทัพพีเฮาเนี่ยแหละเนาะ ผู้ใดมักน้ำยาหลายน้ำยาน้อยบอกได้เด้อพี่น้อง บอกได้เด้อว่าซั่น จัดเต็มสตรีมหิวนะ โอ้ย อันว่าเอาคือบ่มีอันนั่นมาใส่ ฟ้าวพี่น้องหิวนำ นี่เป็นคนชอบพิเศษ อันนี้ใส่พิเศษเด้พี่น้อง หัวกระชายนะคะ เป็นคนมักยำนะ ถืกกลิ่นหัวกระชายนี่ น้ำยาป่านี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดนะจ๊ะ สิบอกให้ ป๊าด พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พู้นน่ะ เติมน้ำยาได้แบบเฮ็ดกินเองก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามใจเฮาอีหลีที่เฮาเฮ็ดกินเองในครัวเฮือนเฮา พู้นน่ะ เอาให้น้ำยาท่วมๆ นี่เป็นคนมักจั่งซี้อีหลีพี่น้อง ป๊าด กินหมดบ่ล่ะก็บ่รู้เด้อ ความหิวเนาะพี่น้อง ความหิวไม่ปราณีแล้วซั่น พอแค่นี้ก่อน ไป สิอันนั้นโซ้ยแล้วพี่น้อง ขออนุญาตโซ้ยแล้วพู้นน่ะ ป๊าดติโธ่ซั่น ผักก็จั่งซี้ล่ะค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชม หิวแล้วค่ะ จวดจ้าดแล้วบัดนี้ แซ่บคือเก่า ขนมจีนเฮ็ดกินง่ายๆ สไตล์ครัวลุยเลาะ mystyle นะคะ แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกการติดตามและ FC แอดมินที่เข้ามารับชม เฮ็ดง่ายๆ สไตล์ในครัวเฮือนค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าแต่เอาไก่เฮ็ด ขอบคุณค่ะ Thank you everyone มาโซ้ยแซ่บๆ นำกันจ้า ขอบคุณอีกครั้ง บาย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย สะใจเลยว่ะ โซ้ยไป <laughs> กินแบบสะใจเลย